สวัสดีค่ะ ชมบรรยากาศฝนตกนะคะ ตกทั้งวันทั้งคืนเลยค่ะ ชมบรรยากาศฝนตกค่ะ ออกบ้านบ่ได้ <laughs> น้ำในสระของเรานะคะ ชมเม็ดฝนร่วงหล่นบนพื้นน้ำ <laughs> บรรยากาศรอบๆนะคะ มองไปนู่นก็จะเป็นเล้าไก่ของลูกชายนะคะ เขาจะสร้างเล้าไก่ไว้อยู่ทั่วทีปทั่วแดนเลย ไว้ทุกที่ บางท่านอาจจะฟังไม่รู้เรื่องนะคะ เขาจะสร้างเล้าไก่ไว้ทุกที่นะคะ ข้างหลังนั้นก็จะเป็นป่าไผ่ของเรานะคะ เป็นป่าไผ่เลี้ยงนะคะเนาะ เป็นป่าไผ่เลี้ยงเนาะค่ะ โอ้ย ไม่ต้องมาอ้อนเลย พาเพื่อนๆมาชมน้ำฝนตกบนพื้นน้ำในสระนะคะ เป็นบรรยากาศอีกแบบหนึ่งนะคะ จากฝนตกธรรมดาธรรมดานะคะ เรามามองดูว่าเขาย้อยลงบนพื้นผิวน้ำ ก็จะเป็นยุบยับยุบยับยุบยับนะคะ <laughs> เราก็บรรยายบ่ถูกนะคะเนาะ ดีแต่เก็บผักแล้วนะคะ เก็บผักเก็บถั่วเสร็จนะคะเนาะ ว่างั้นก็เปียกฝนอีกเช่นเคย วันก่อนนี่ก็เก็บแข่งฝนนะคะ แต่มื้อเช้านี่ฝนเปิดให้เราไปเก็บได้จนแล้วอยู่นะคะเนาะ จนเอาผักไปส่งแล้วนะคะ ถึงจะมาแลงอีกเนาะค่ะ ช่วงเช้าก็ปล่อยๆมา เม็ดเบาๆนะคะเนาะ เม็ดเล็กๆ <laughs> เม็ดเบาๆ โปรยปรายมาเม็ดเล็กๆเนาะค่ะ แต่พอตกบ่ายมาก็เอาเลยนะคะ เทมาแรงมาก ทั้งลม ทั้งมีฟ้าคะนองด้วยนะคะ เราก็บ่กล้าจับโทรศัพท์มาถ่ายนะคะ จนฟ้าสงบลงเราค่อยเอามาถ่ายนะคะ พามาชมบรรยากาศน้ำฝนค่ะ ฝนตก เราก็เป็นห่วงข้าวในนา ถ้าเกี่ยวมา เราก็บ่มีที่ตาก ลำบากใจเลยเนาะค่ะเนาะ เป็นความลำบากใจของชาวนา <laughs> ที่กำลังจะพอเกี่ยวนะคะ ที่มีข้าวพอเกี่ยวนะคะเนาะ เป็นความลำบากใจ ถ้าใครได้เกี่ยวไปแล้วก็โล่งอกโล่งใจไปเนาะค่ะ แต่ถ้าใครที่ยังบ่ได้เกี่ยวก็นั่งกุมขมับไป <laughs> นี่คือชีวิตของเกษตรกรอย่างเรานะคะ <laughs> ถึงฝนจะตกฟ้าจะร้อง ถึงเราจะหงุดหงิดที่เราออกบ้านบ่ได้ เราก็ต้องทำใจนะคะ ให้มีความสุขกับสายฝนที่ปรอยๆ มานะคะ เบามั่งแรงมั่งนะคะ เริ่มเบาลงแล้วนะคะ ฝนเริ่มเบาลงแล้ว แต่คิดว่าน่าจะตกยาวเลยเนาะค่ะ ตกยาวทั้งคืนเลยหรือเปล่า ชมบรรยากาศฝน ลมหนาวนะคะ ฝนที่มากับลมหนาวช่วงปลายฝนต้นหนาว <laughs> วันและคืนหมุนเวียนเปลี่ยนไป เอาแค่นี้แล้วค่ะ ก่อนหน้านั้นฝนก็ตกน้ำล้นสระไปเนาะค่ะ เราก็เอาผ้าเขียวไปหยิบเป็นอีโตงนะคะ ภาษาลาวเฮา <laughs> ไปโตง เอาไปใส่ไว้นะคะ โตงปลาเนาะค่ะ ปลาเราออกจากสระไปมั่งก็มีนะคะ เพราะว่ามันก็น้ำก็ลวดสระไปได้หลายทางเนาะค่ะ ชมบรรยากาศฝนโปรยปรายด้วยกันเนาะค่ะเพื่อนๆ สระน้ำบ้านสวนของเรา ไปฝั่งโน้นก็จะเป็นต้นมะพร้าว แล้วก็ต้นตะขบนะคะ เป็นต้นตะขบ เราก็จะเก็บกินลูกเขาอยู่ประจำนะคะ เวลาเขามีลูกสุก แย่งลูกกินมั่ง <laughs> เพราะว่าเขาก็เป็นยาดีนะคะ เราหากินผลไม้พื้นบ้าน ที่มีสรรพคุณทางยาไปด้วยในตัวเลยเนาะค่ะเนาะ โอ้ย ปวดมือแล้ว เมื่อยมือแล้ว เดี๋ยวนี้มะพร้าวของเราก็เป็นลูกแล้วนะคะ มีลูกให้เราได้กินแล้ว บ่ต้องได้เข้าไปเอาอยู่บ้านแล้วนะคะ ในสวนของเราก็มีกินแล้วนะคะ แถบนู้นก็จะเป็นมะพร้าว ตลอดแถวตลอดแนวเลยนะคะ เป็นเขตแดนระหว่างสวนปาล์มเนาะค่ะเนาะ สวนปาล์มที่เราเข้าไปเก็บเห็ด <laughs> เพราะว่าอยู่ติดสวนเรา <laughs> และเก็บลูกปาล์มมา เพื่อจะมาก่อไฟ ลูกปาล์มที่แห้งแล้วนะคะ ที่เขาร่วงลงมา กำลังแห้ง กำลังหมาดๆ เราเอามาเก็บ เก็บมาทุบๆๆ ก่อไฟ แทนการใช้เชื้อเพลิงอย่างอื่นเนาะค่ะ ลุกไฟดีมากเลยนะคะ มีไม้อ้อยสักหน่อยหนึ่ง <laughs> ถ้าเพื่อนๆท่านใดอยู่ใกล้ป่าปาล์มนะคะ หาเก็บมาใช้ได้สบายเลยนะคะ เพราะว่าแม่กุหลาบนี่ก็เก็บใช้ประจำนะคะเนาะ เก็บเอาไปฝากคุณยายด้วย ฝนเบาแล้วนะคะ ขอขอบคุณเพื่อนๆนะคะ สำหรับคลิปนี้ ชมฝน <laughs> โปรยปราย ขอจบไว้แค่นี้นะคะ ขอขอบคุณมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ